22 มกราปี 69 บรรยากาศยามเย็นครับผมเข้ามาส่งเครื่อง บอกเลยตัวนี้แสงแรงมากนะครับ โหลดใช้ไปแค่ 900 กว่าชั่วโมง ตัวนี้เป็น Epson EBS 31นะครับผม แสง 3,500 ลูเมน พี่น้องดู เปิดไฟนะครับ จอขนาด 6 เมตร เอ้ย 3 เมตรนี่ เปิดไฟ เนี่ย ผมเปิดไฟนะ เนี่ย เปิดเลย แล้วดูความชัดพี่น้อง ถ้าปิดไฟ ผมบอกเลย 6 เมตรนี่ สบายหรือไม่ต้องห่วงครับผม ชัดแจ๋วแน่นอนนะครับ ตัวนี้เครื่องสวยไม่มีแตก โหลดใช้งานน้อย 900 กว่าชั่วโมง 3,500 ลูเมน ขาย 3,900 บาท พี่น้องดูแสง ไม่มีจกตานะครับ ให้เห็นเลย คมชัดตัวหนังสือแจ๋วสีสดสีสวย นี่นะครับ นี่นะครับผม 3,900 บาท ใครที่หาฉายจอประมาณ 7 เมตร 6 เมตร ได้สบายเลยครับผม ขนาดเปิดไฟ 3 เมตรยังขนาดนี้พี่น้อง ไม่ต้องพูดถึงครับ โน้ตบุ๊กมาแล้วเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ Dell นะครับ ตัวนี้เป็น Dell จอขนาด 13 นิ้วนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า 13 นิ้วไหม เครื่องสวยมาก วันนี้ได้มาถูกปล่อยถูกเลยตัวนี้ แบตเตอรี่ใหม่ body สวยไม่มีแตก Core i5 Gen 8 RAM 8 SSD M2 อีก เนี่ยครับ เครื่องสวยมากตัวนี้ผมบอกเลย สวยจริง นี่ โอ้ยโดนแสง เนี่ย สวยมากเลย นี่ใครหาอยู่นะ ตัวนี้เครื่องสวยเลยเนียบเลยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ด้วยอ่ะถ้าใครเอาตัวนี้ ปกติรุ่นนี้ขายมีแต่ 5,000 กว่าบาทนะ วันนี้ราคาพิเศษไปเลย 4,700 รวมส่ง 4,700 บาทรวมส่งผลิตภัณฑ์ Dell จอขนาด 13 นิ้ว พอร์ต HDMI สภาพสวยใหม่กริบเลยนะครับ จอพับได้ใหญ่นะ นี่จอพับได้มากเลย มาเดี๋ยวพาไปดูที่สว่างสว่างหน่อยนะครับ อันนี้การ์ตูนผมเปิดติดค้างไว้นะ เดี๋ยวผมหาที่สว่างให้ก่อนนะครับ นี่พี่น้อง 4,700 รวมส่งให้สวยๆ เนียบๆ คราวเกะพร้อม จัดเลยพี่น้อง หายากนะ สภาพนี้กว่าจะได้เจอนานๆมาทีของสวย ไม่เอาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ไปแล้วพี่น้อง ใครเอาโทรมานะ